จ้า
สวัสดีครับ มาแล้วทุเรียน
หมู่บ้านเรากับบ้านได้ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแม่โทรหาคือมาแล้ว
สามตัวตรงมาแล้ว คือจังไหนนั่งวะแม่บ่ไปล่าว
เออ
แม่บ่ไปล่าว
ขนลุกคนกับคน
แล้วมานั่งอยู่นี่ไหมปกตินั่งบ่ครับ
ได้จักบาทบ่เนี่ยครับ
ฮะ
เอ้ยเอ้ย
ของน้ำขึ้นหน่อยหน่อยเถอะ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนเลยลูกเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยโอ้ยไอ้บ่ได้หน่วยใหญ่
ให้ลูกใหญ่ๆเอาว่าเอาอันปอกแล้วกระป๋องไว้เจ้า
ซื้อไว้ห้ามซื้อไว้ ฮะ ยังครับผม
ก็
คนละลูก
คนแล้วได้ดิ
สามพันของใครหัน อันมานั่ง ถ้ากระเป๋าเรื่องไปญี่ปุ่นเนาะปึ๊บปึ๊บ
ไปน้ำข่อยเด้อ
แม่บ่ไปล่าวบอก
เออ
อุ้ยเออ บ่บ่ไปดอก
เจ้าก็ว่าเพิ่น
เอาสิไปจังล่าววันนี้วันจันทร์ได้แม่บ่ไปล่าว
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำกันแล้ว ทำกันแล้ว
อันนี้เหลือแต่อันรุ่นไข่หำแหม
อันนั้นดิ
กินว่าเบิร์ดดอกกินว่าท้องแตกพอดียืง
แม่นไร
สามตัวตรงแหม เรียกว่าหนึ่งสองหก
เออเนาะ
ที่คอยว่าว่ารถข่อยมันมาออกเด้น่ะ
แม่นมาของเราบ้านนี่
หกสองหก
นางมาย่ำเรียกบ่ไปล่าวบอกเขานะ
บ่ไปล่าบ่พ่อเพิ่นว่า
ถามชื่อถามคือชื่อนางผู้เดียว
อยู่นี่นี่เว้าอยู่หมอง
บอกว่า
แต่ว่าข่อยนางอยู่พุ่น
เอาบ่ไปเที่ยวล่าวบอก ว่าบ่ไปดอกเพราะท่านที่มือไปบ่แม่มือนี่
เก็บไว้เก็บไว้
มัดไปไว้มันเป็นคน ขอบคุณขอบคุณคุณพี่ลีแม่ลีนะขอบคุณ
แม่ลีแม่ลีไปหาเด้อไปญี่ปุ่นเด้อไปญี่ปุ่นเด้อไปเบิด
ไปญี่ปุ่น
นะครับไปญี่ปุ่น
ไป
มาโดนเราจนดำแล้วจะว่าคือคนญี่ปุ่น
มากระซังเราถือเลขซุมือ
ถูกจุงหวัด
มานมานมาน
ไปหาไปเด้อเออไปก็มาหาเจ้าสองหรอกข่อยย่านบ่กับอยู่แต่ว่า
บอกอีกเครื่องนึงเขาอยู่ในรถ
เออเออข่อยอยู่ข่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจะข่อยคิดฮอดนาเจ้าง่ายมันขึ้นข่อยก็เลย
พ่อแสนบอก
ฮะ โอ้โหมันก็เกินนั่นน่ะตัวเนาะ
เออ
นั่นน่ะก็เจ็ดหมื่นอยู่นั่นหาซองข่อยเจ้าเบิ่งน่ะ
บอกเมื่อเมื่อวานนี่ไหม
เออ
เกินไปบักคักเลยล่ะ
อืมเพราะอุ้งอิง
หนึ่งสองหกเนี่ย
อือ
ไปฝ่า
ก็นี่บอกว่าว่าเสียวบอกทุเรียนมันสิว่าอย่างสิมาจ้างเงินหมอลำอีกอยู่นี่
ไม่แต่ถ่ายรูปตัวเขาดีดีเด้อจักบาท
ว่าในตัวก็เดี๋ยวให้มันหามือก่อนหมอลำมันว่างบอเหรอจะมาตัว
มือใดมือใดเอา
ก็ยังไม่ได้ฮอดมือได้มืออยู่เบิ่งหมอลำก่อนไงคิวมูจากบ่ว่างก็เดือนก็หมายถึงว่าออกพรรษาแล้วมันก็คิวเต็มไง
ใช่ใช่
เข้าใจไหม
ใช่สาวน้อยละเพลินโชว์เหลือเยอะ
ปีนี้ก็บ่ได้ปีหน้าก็บ่ได้สามปีสี่ปีก็ได้
บอกกันแท้ขายสาวน้อยลำเพื่อโชว์เขามาขายสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเร็วเร็ว
แม่ซื้อสาวหน่อยไปบ้านแม่
ซื้อซะ
สาวหน่อย
มันเต็มแล้วลูก
แม่ต้องเลือกหลาคนไปเบิ้งหลายค่ะไปเบิ้งสาวหน่อยพ่อการใช้เขาบ่เบิ้ง
เออจะได้ก็เบิ่งหลาก่อนหลาก่อน
พ่อโจพ่อโจฟังไปเด้อพ่อโจเอ้ย
หลาตรงว่าที่หนึ่งก่อน
พ่อโจฟังไปเด้อ
เออลาต้องมาที่หนึ่งก่อนเด้
ซื้อสาวหน่อยมาตี
สองคอยเอาไว้ที่หลัง
เอาจังสิวงหนึ่งมาบ้างจะเอาวงสอง
ได้
เพอเอิญ
วงหนึ่งวงหนึ่งก็เอาวงสองก็เอา
เอาสองวงไปเลยปะทะกัน
เอาจังสิเอามูลปุ๋ยซะ
มือลุยปุ้ย
มือแรงนี่
มือแรง
เออ
ไปน้ำกันเบิดเลย
ไปน้ำกันเบิดเลย
มันจะเป็นอย่าง
นี่มีหมองต่างหานมาเนาะ
หน้าบ้านข่อยหนึ่ง
เออ
เออจะเป็นอย่าง
เลขราวสามตัวตรงเห็นมันมาแล้วครับ
เห็นจะเป็นมาคอมเมนต์ เอฟ ซี มาหาอุ๋งอิงเมื่อวานทะเบียนรถนะ
แม่ค่ะเพราะว่าพวกการได้รับใจ
ประทายได้ประทายประทายโอ้รถ
แกเดี๋ยวบ่
ของเธอไปใส่สั่น
รถเลี้ยวนั่น
แล้วกิน
แม่กับลูกเนี่ยพ่อพ่อกันเอาจังสิไม่พอกิน
ไม่หน่อยว่าหนูว่าเลยนะคะเรื่องเรื่องฝั่งกินไม่หน่อยสิลงมาเว้ย
นี่เด้เด้เพิ่นเพิ่นมาเนาะอุ้งอิงพามาเนาะ
บ่แม่นพอเลยแล้วว่าผู้เดียว
เพิ่งกินสามกัดหมู่บ้านนี่
สร้างเราไม่ได้กินช้าเราให้ป้า
เงินบ่
เดียว
ยังไปญี่ปุ่นไปหาเด้อพอพอการใส่ไปเบิ้ลทุกคนนี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ไม่ไปหาหรอกเดี๋ยวหนูไปหา
เพราะเอาหลายกินบ่หลาย
ตาตาได้ชูช่วงญี่ปุ่นเด้แต่ว่าบาง
แม่แม่แม่
แต่บ้าน
ของเขาเสียอะไรของเขาบ่จะกินเลย
เดี๋ยวว่าให้เป็นแซ่
อร่อยมาก
จะเป็นแซ่
ขอบคุณมาก
จ้าจ้าจ้าแม่มี
มืออื่นมาเอามาอีกได้จำเสา
พอนุ่นเอาบ่
มือกับโบยูเดี๋ยว
บูยูคือกันไปละ
เออ
กิน
มันก่อนสิไปอันไปเล่า
โอ้เขามากินแบบแซ่บๆอีกเนี่ย
แม่เขาปิดว่าไงบอก
เราจะดูเย็นอยู่
ของแม่บอก
ช่องเมฆไปได้ที่ช่องทางที่สเกทางที่จังสีค่ะ
สองเมกว่าเป็นหยังสองเมกประเทศลาว
ค่ะช่องเมฆก็เป็น
เจอกันครับสองทุ่มหมุนคุยมาเรื่องกิน
เออแล้วก็สิเบิ้งอีกมือแรง
โอ้ยคำอย่าลุนอย่า
แซ่บไข่แซ่บบ่
ไม่ได้เอาเลยไม่ได้
หมู่บ้านรักกินผู้เดียวขี่แตกขี่แตนอยู่
โอ้
ว่าลูกได้กินบ่หรือพอกันได้กินบ่
กินพ่อกันใช่กินผู้เดียว
กินกับผู้หญิงสองคนสามกองหัน
ห้องเดียวแล้วให้อันนั้นป้าครึ่งนึงก็จะสีลาบี้สีละแล้วเราก็ให้ป้าครึ่ง
เออ
พ่อกันใช่กินผู้เดียว
พอกันได้แหละกินผู้เดียวทองให้พอดีอยู่ให้กินหลาย
พอรับพิษผู้เดียวกันไหลเพื่อลูกโอเคเนาะ
กำลังอีหยังของกำลังเมื่อเราเห็นพี่น้องยางมาอยู่ว่าน
พอรับพิษผู้เดียวกันไหลลูกเพื่อลูก
พอกำลัง
เออพอกินผู้เดียวเลยล่ะลูก
กินได้หลายกินได้หลายเมื่อแล้วเด้อ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้ว
ไปแล้วทุเรียนมาให้เทิงมัน
มาแล้วมาอีกเป็นแต่เราดีใจเนาะมาพร้อม
มันเละไผ
มีความสุขความสุข
กินน้ำก้นละบัดนี้
ความจริง
มันเละแล้วไผสิกล้ากินน้ำ
แต่มาหาปีนี่ก็ดีใจเพราะเห็นเราแล้ว
ก็เจอกันครั้งทุกครั้งก็ประทับใจ
อร่อยมาก
หมู่บ้านเนี่ยรู้ว่า
พ่อละที่ทำเนี่ยพ่อละ
ยังบ่พอ
ยังไม่อยู่ดี
เอาไปมันโอ้อีหลีแล้วเรียนไปข้างนอกเรียนไปขึ้นไปไล่สุดนะ
มันออกอีดีแต่มันผิดตำแหน่ง
บอกว่ามันบ่ล้างมือ
ที่บอกว่าคนเดียวจิเนี่ย
มากับแม่สองคนมาเป็นหมู่กัน
เอ้าคือว่ากดใช่ไหม
มันโทรมาอยู่ประทันได้หลับอยู่ค้าถ่ายคลิปแล้วก็ก็โทรหามันกันมันว่า
อย่าข้าวอิ่มกินอีก
เอาแม่ถามมันอยู่ไส
จะพันที่นี่ฮะ
สามพัน
คือเอาอะไร
สามพันหกเจ้าข่อยจ่ายเจ้าเจ้าจ่ายข่อยเมื่อกี้ข่อยจ่ายไปสามพันหกเจ้าต้องจ่ายข่อยสามพันหก
หลับไป
เอาจะซื้อแค่อันพันหกหนึ่งบอก
ข่อยซื้อแค่หกร้อย
นี่อย่างที่หกร้อยของก็สองพัน
เจ้าก็ต้องจ่ายข่อยมาอีกสามพันหกกับติดหนีอีกสามพันก็เป็นหกพันหก
เออ
บอกน้ำอันคนซีมหาโพธิ์เนี่ยบอกอย่างที่ดีว่ะ
เอาเจ้ายืมข่อยบุวานนี่พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เออยืมอีกสองพัน
เป็นสามพัน
ก็เป็นสามพันแต่ว่าข่อยจ่ายไปสามพันหกเมื่อกี้ก็เป็นหกพันหกก็ถือตัว
เป็นคอยที่นี่จะหกพันหก
แมน
เอาไปเลยสองหมื่น
เอาจังซี่เลขเอาคอยให้เจ้าเจ็ดพันแต่ก็ถือ
ฉันก็ถือล่ะ
ก็บ่เอาลุยกัน
เจ้ายืมข่อยสามพัน
เข้าใจ
เออ แล้วเจ้าก็มายืมอีกสามพันหกเท่าเท่าก็จะติดสามพันหกตัว
กินไหม
ฮะ
เอามอไซค์ผู้ใดมา
แม่แม่โพสแม่
เอามอไซค์ผู้ใดมา
โพสเอามอไซค์ไผมา
มีพ่อกันใช้ที่นี่แม่หกพันหกมันบอกว่ายืมสามพัน
มอไซค์น้อง
เมื่อกี้นี่จ่ายอีกสามพันหกก็เป็น
ถ้าบักตังกับขี่มอไซค์มาดอก
นั่น
เอาคือบ่รับกันมากค่ะ
มันบ่มาพร้อมข่อยแหมมันหาไปเบิ่งหมอลำสิ่งอยู่ข่อยตัวมันมามันก็บ่มานำ
อีกร้อยกิโลค่ะ
อยู่ใส่อ่ะ
โพส
อยู่ใส่บ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ที่มันไปใส่
บ้านแพงเหรอเนาะ